การเติบโตไม่ใช่แค่เรื่องของความกล้า แต่มันต้องมีเข็มทิศและมีเพื่อนร่วมทาง ถ้าคุณคือคนที่ลุกขึ้นมาแล้ว แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเดินไปทางไหน ซีรีส์เราจะเติบโตไปด้วยกัน คือพื้นที่เล็กๆ ที่จะคอยบอกทางอย่างจริงใจ และพาไปแบบไม่ปล่อยให้ใครต้องเดินคนเดียวอีกต่อไป
EP 41 ถ้ามีคนดูถูกคุณจงขอบคุณเขา บางคนดูถูกคุณเพราะคิดว่าคุณไม่มีทางทำได้ บางคนพูดให้คุณเจ็บเพื่อให้คุณถอย แต่มีคนหนึ่ง เขาไม่แค่ไม่ถอย เขากลับขอบคุณคำดูถูกนั้น แล้วใช้มันเป็นพลัง จนกลายเป็นแรงบันดาลใจของคนทั้งโลก
Bethany Hamilton เด็กสาวที่หลงรักการโต้คลื่นตั้งแต่ 5 ขวบ เติบโตมากลางเกาะฮาวาย ท้องฟ้าทะเลและกระดานโต้คลื่นคือทั้งชีวิตของเธอ แต่วันหนึ่ง ตอนอายุ 13 ปี เธอลงเล่นน้ำตามปกติ และสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ฉลามเสือยักษ์ย้ายโผล่จากน้ำ ขย้ำแขนซ้ายของเธอจนขาด เลือดเต็มตัว เธอหมดสติ เกือบตาย หลังรอดชีวิต ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันหมดว่า คงเล่นไม่ได้อีกแล้ว จบแล้ว ลืมมันซะ แม้แต่เสียงในหัวของเธอเอง ก็พยายามจะตอกย้ำว่า แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
แต่เธอไม่เชื่อ แม้จะมีแขนข้างเดียว เธอกลับขึ้นกระดาษอีกครั้ง ฝึกใหม่ทุกอย่างจากศูนย์ด้วยความเชื่อว่า ไม่มีใครสามารถขีดเส้นชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเอง ในเวลาไม่กี่ปี เบธานีกลับมาแข่งได้ และกลายเป็นนักโต้คลื่นอาชีพ ชนะรางวัลระดับโลก มีหนังสร้างจากชีวิตจริงชื่อ Soul Surfer และที่สำคัญ เธอกลายเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลกที่เคยรู้สึกว่าฉันไม่พอ วันหนึ่งเธอพูดบนเวทีว่า ฉันไม่ได้ชนะเพราะแขนฉันขาด ฉันชนะเพราะใจฉันไม่เคยหายไป ถ้ามีใครดูถูกคุณ จงขอบคุณเขา เพราะนั่นอาจเป็นไฟที่คุณกำลังต้องการเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณทำได้ อย่ากลัวคำดูถูก เพราะมันไม่ใช่เครื่องหมายจุดจบ แต่มันคือลูกศรชี้ไปทางที่คุณต้องชนะให้ได้ แล้วคุณล่ะ เคยมีใครดูถูกคุณไหม แล้วคุณจะใช้คำพูดนั้นเป็นกำแพงหรือเป็นเชื้อไฟ แชร์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ บางทีมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นให้ใครอีกคนที่ยังไม่กล้าลุกขึ้น สวัสดีครับ